กาลนับมื้อสวย งัวควายบ่ได้ปล่อย เด็กน้อยบ่ได้เลี้ยง คนเฒ่าได้นั่งแนม เพิ่นว่ากินแกงให้ซอมเบิ่งก้าง คาคอมันสิจิ้มยาก ดูกมันไปขวางค้าง สิกลืนน้ำบ่ลง กินหนังแห้ง คาคอแค้นอั่ง ไผสะเดาะออกได้ สิเอาช้างใส่คาย กินม่ำม่ำ บ่คะลำเบิ่งท้อง กินเพื่ออยู่ อย่าอยู่เพื่อกิน กินอยู่กับปาก ยากอยู่กับท้อง อย่ามาฮ้อง บัดเมื่อท้องมันพัง ขอเจริญสุขเจริญพร คุณพ่อคุณแม่ ผญาธรรม.ผญาอิสาน จาจิจอยเว้ากับคุณพ่อคุณแม่ ผู้ฟังเสียงธรรมในช่อง YouTube อาตมาภาพพระฤาชัยเป็นพญาเก่าผู้เฒ่าเล่าไว้ ก็เลยมาเว้ามาจาให้ฟังเพิ่นว่า กาลนับมือสวยงัวควายบ่ได้ปล่อย เด็กน้อยบ่ได้เลี้ยงคนเฒ่าได้นั่งแนม นั่นมันแม่นเด้อดิงัวควายซุมื้อนี่บ่ได้ปล่อยเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าลงโคกลงไร่ลงนาคือเก่าเด้ไง ต้องไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินต้องปลูกหญ้าเด็กน้อยก็บ่ได้เลี้ยงซั้นแล้วสนุกเล่นสนุกว่าไปอันนี้โบราณผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไว้ถูกอีหลี กินแกงให้ซอมเบิ่งก้าง คาคอสิจิ้มยาก ดูกมันไปขวางค้างสิกลืนน้ำบ่ลงนี่เพิ่นว่าบอกไว้กินแกงกันเบิ่งก้างกันเด้อก่อนสิสดสิหยังอันนี้เป็นภาษาเก่าผู้เฒ่าเล่าไว้ก็เลยบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังสนอกว่า กินหนังแห้งคาคอแขนอัง ไผสะเดาะออกได้สิเอาช้างใส่คาย ว้ายอันหนังแห้งคาคอก็คือความเว้าความจาคนนี่ละลูกหลานเฮ็ดบ่ดีสร้างความเดือดร้อนมายากนำปู่นำย่ายากนำพ่อนำแม่ต้องไปแก้ต้องไปไขเพิ่นว่าเนาะ กินม่ำๆบ่กะลำเบิ่งท้องกินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อกิน กินอยู่กับปากยากอยู่กับท้อง อย่ามาฮ้องบัดท้องมันพังอันนี้เพิ่นบอกไว้เป็นคำผญาอีสานเนาะก็เลยบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังสนอกว่า ผญาธรรมผญาอีสานมื้อนี้เพิ่นว่าเจ็บจากหน่อย ค่อยไปเติมหมู่ เจ็บเที่ยหน่อย ค่อยได้เติมเต็ม เจ็บมื้อนี้ค่อยกินมื้อหน้า หลายหมื่นพร้อม พอได้เพียงเย็น แกงเต็มหม้อเหลือกินบ่อิ่ม ซดแต่น้ำคาแข้วเกือบตาย แกงหม้อใหญ่ไว้เพื่อพี่เพื่อน้อง อย่าให้พร้อมกองข้าวให้เต็ม เป็นผญาอีสานผญาธรรมโบราณเก่าเพิ่นเขียนไว้แต่คำเปรียบเปรย มื้อหน้าสิมาบรรยายฟังว่าแต่ละคำแต่ละคำเพิ่นมีความหมายว่าจั่งใด เพิ่นมีว่าจั่งใด ตายย้อนมดแดงน้อยแนวนั้นก็หากมี กูว่ากูดีแท้ทางเขาผัดแห่งยิ่ง กูว่ากูเดือดลำเขาพุ่นลื่นกว่ากู เก็บเห็ดให้เจ้าแง่งลงห้วย อยากได้ผักผีพ้วยให้เจ้าแง่งลงบุง อยากได้กุ้งให้พายของขึ้นงาย่าง อยากเป็นขุนนางให้เกือกดินหมองมัว อันนี้เป็นคำโบราณเฒ่าผู้เก่าเพิ่นว่าไว้เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาบอกให้ฟังเด้อสิบรรยายให้ฟังคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็คือผญาอีสานผญาธรรมคนเก่าเล่าไว้ก็เลยมาว่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังขออนุโมทนาสาธุขอเจริญพร